ก็จะเป็น เหมือนศิลปศาสตร์ไม่ใช่เป็นอักษรศาสตร์ใช่ไหมคะ
ศิลปศาสตร์ใช่ใช่
มันก็เทียบเทียบเท่าคือเขาบอกว่า เทียบเท่ากับอักษรศาสตร์
อ่ะ
ใช่ไหมคะ
เรียน
ก็อย่างนั้น
แต่มันเป็นของแยกเป็นของปรีดีพนม
แยก
เขาก็จะรับช่วงเดือนพฤศจิกาเหมือนกับของของของคณะอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ยงค์ไป อ่ะ ประมาณนั้นเดี๋ยว
ประมาณพฤศจิกา
ที่จริงตัวเนี้ยมี ลูกพี่ที่ทำงานแกเพิ่งเข้าไป ศิลป์จีนของปรีดีพนมยงค์นะคะถ้าอยากได้ข้อมูลเดี๋ยวจะขอให้
อ่าไปขอเบอร์กันเลย
เพราะน้องเขาเพิ่งเข้าไปเรียนเนี่ย ค่ะ
โอ้โหตรงเลย เบี้ย
ทีนี้ถ้าถ้าระหว่างกำลังหาข้อมูลถามอีกเรื่องหนึ่งนะคะพอดีมาจากจีนอย่างเดียวเลยอักษรศาสตร์จีนกับกับปรีดีพนมยงค์เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าคือหลักสูตรอันไหนที่น่าสนใจกว่า เพราะว่าบางคนก็จะเอาแบบแบรนด์เนมใช่ไหมคะถ้าอักษรศาสตร์จุฬานี่แบบ the top แต่ว่าถ้าไปปรีดีพนมยงค์มันฟังแล้วมันเอ้ยมันยังใหม่หรือเปล่าแบบความเชื่อถืออะค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนกับจุฬานี่เหมือนกับเขาเรียกว่าออกซฟอร์ดใช่ไหมคะ ของธรรมศาสตร์มันเยลอย่างเงี้ยคือถ้าเวลาไปไปนั่นมันแบรนด์เนมมันต่างกัน อย่างนี้จะมีผลไหมคะ
คือถ้าเป็นผมนะผมไปเรียนอักษรศาสตร์
ตรงกว่า
ตรงที่สุด
แล้วเปิดรับตรงเมื่อไหร่
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมัน worldwide ตรงที่ว่าเวลาเราจบแล้วเนี่ยเราเราไปได้เยอะกว่าด้วย เพราะอย่าลืมว่าไอ้ของใหม่เนี่ยเวลาเราจะไปมันก็ค่อนข้างลำบาก
ทุนก็เยอะ
ไปยอมรับ
ถูกไหมครับไอ้ของเก่าเนี่ยมัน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 อยู่ของมันอยู่มันก็โอเคมันก็ไปของมันได้อยู่แล้ว ผมว่าถ้าไปอักษรจุฬาน่าจะดีกว่าแต่ปัญหาคือว่าอักษรจุฬาเนี่ยมันโอ้โหมัน
คะแนนมายาก
มันแข่งขันกันมากคะแนนมันต้องสูงจริงๆไอ้เราพูดนี่พูดได้นะแต่คะแนนที่เราจะได้ลูกเราจะได้นี่นะเสียคือปัญหาแล้วอะ
เรา เราก็อยาก
เพราะว่าอักษรเนี่ยผมว่ามันแข่งขันสูงมาก สูงจริงๆเพราะเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับเนื่องจากมันมาได้ความหลากหลายด้วยไง
แล้วรับตรงของทั้งอักษร
มันมีตรงด้วยมันมีอะไรด้วยมันเยอะด้วย
รับตรงทั้งอักษรจุฬากับรับตรงศิลปากรจุฬานี่มีเมื่อไหร่
คัดหัวหัวหมดอ่ะ
อักษรจุฬาเขาออกรับตรงมาแล้วแต่ว่า
จากศิลปากรไม่ใช่ศิลปากรนะ
มัน major อะไรสัก major เดียวนะที่เขาออกมาเนี่ย
อ่ามีมี
มันออกมาแล้ว
รับรับหมดสิทธิ์แล้วถ้าไม่ได้สมัคร
เออแต่ว่ามันมันมัน ผมไม่รู้ major อะไรผมไม่ค่อยได้จำนะตัวอักษร
แต่ผมเห็น
มันประกาศออกมาแล้วด้วย
ประกาศไปแล้วแต่ว่า major อะไรผมไม่ทราบ
มันมี major เดียว
มีจริงๆ
ตรงไปแล้วอักษรจุฬา
ปิดปิดไปเมื่อวันที่สิบห้า
แค่นี้รู้เรื่อง
อ่าธรรมดาครับ อันอย่างเงี้ยมันต้องจ้อง
ต้อง
มันต้องจ้อง
พี่เข้าไปในเว็บของ Admission จุฬาเลยอ่ะแล้วมันจะขึ้นมาตลอดว่า
คืออย่างนี้นะ คืออย่างนี้นะผมว่าผู้ปกครองทุกคนนะ
อ๋อเนี่ยจุฬาเนี่ย
เดือนนี้เดือนนี้
ไม่ใช่จุฬาเป็น
เดือนนี้ทั้งเดือนกับเดือนหน้าเนี่ยนะผมว่าเนี่ยมันต้องเปิดเว็บทุกวัน
มันคัดคนออก ทุกวันอย่างที่บอก
เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะมาเร็วมาก และเร็วเนี่ยบางทีมันสมัครช่วงสั้นๆแล้วมันก็จบเลย
ใช่สิบห้าวันเอง
โดยเฉพาะผมให้แนะนำไปที่ Unigang Unigang เนี่ยมันจะอัปเดตข้อมูลวันหนึ่งเนี่ยเยอะมากเลย
ถือว่าหมีเยอะนะ
unigang ดอท คอม นะครับ u n i g a n g ดอท คอม
เออเพราะไม่ได้เจอกันไง
นะครับมันจะ ถ้าเป็นการรับเนี่ยนะการสอบตรงโควต้าพวกนี้มันจะดีกว่าเด็กดี
เนี่ยก็โทร แล้วก็พอเวลาใครมีข้อมูลอะไร
มันจะดีกว่า EduZone
.com
นะ
Unigang มันจะดีกว่าเยอะ
อ่า
นะครับแนะนำให้ไปที่ยูนิแก๊งเลยแล้วก็มันต้องเข้าทุกวันแล้วล่ะครับตอนนี้
เข้าแต่เด็ก ต้องดี
เพราะมันมันจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆตอนนี้ตอนนี้จริงๆเปิดมาเป็นสิบสถาบันแล้วนะแต่ว่าเปิดบางโปรแกรมบางเรื่อง มันไม่ได้เปิดทั้งหมดอย่างศิลปากรมันก็เปิดมาแล้วมสวนี่เปิดแล้วนะครับจุฬาเปิดแล้วจบแล้ว นะครับไปตรงขอนแก่นเปิดแล้ว อันเนี้ยเอ่อ โกต้าสุรนารีนี่ก็เปิดแล้ว
โอ้ยตายพี่ไปไม่ได้ไงอ่ะ
นะครับมีมาหมดแล้วนี่ นะครับตอนนี้ก็มีระเบียบการมพะเยาอันนี้ก็เปิดแล้ว
อ่า อ่า
เนี่ยมันจะไล่มาเรื่อยๆหมดเนี่ยแหละครับ
เออถ้าวิศวะก็ก็หลังแก่นแพท
เมียสั่งแป้งมัน
วิศวะตอนนี้ก็ที่ที่สมัครได้เลยตอนนี้ก็คือมสวที่เดียว
ครับ เห็นแล้วทำหลายอย่าง
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรถ้าใครจะเข้าสายวิศวะตอนนี้นะครับเพราะจุฬามันสมัครไม่ได้
ศิลปากรก็มี
แล้วตอนนี้ก็
ตอน เปิดแล้ว
รออยู่ที่เกษตรกับลาดกระบังสำหรับตรง
แล้วแต่ต้องไปดูเงื่อนไข
สำหรับวิศวะนะครับอย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรมันก็รออย่างเดียวแล้ว
มันมีเปิดแล้วมันไปดูบางอันรับทั่วไป
ศิลปากรเราออกมาแล้วก็สมัครไม่ได้
รับ
จุฬาออกมาแล้วก็สมัครไม่ได้
ศิลปากรไม่ดูมี
มันไม่ได้หมดแล้วนี่
ศิลปากรมันแยกสองไม่ใช่
อ่ามันมีมันมีบางอันที่ที่เขาบอกรับทั่วไปฮะได้
ศิลปากรมันแยกสอง รับทั่วไปได้ด้วยวิศวะ
มันจะมีมันจะมีสองอันอยู่ในอันเดียวต้องไปดูอ่ะพี่
มันมีกอกับขอ
รู้ไงแต่ว่าสาขาที่เราไม่ต้องการ
นี่ฮะต้องไปดูเอา
มันมีทุก
รู้รู้ครับแต่ว่าไอ้บางทีสาขาบางอย่างเราไม่ต้องการไงแต่ส่วนใหญ่อะจะไปไหมล่ะสาขาอย่างที่ที่เขาบอกอะเออมันไม่เอาหรอก
ต้องไปดู อ่าแต่ของดีไม่มี
เด็กมันก็ไม่ไปหรอกอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าจริงจริงจริง
สมัครไปทำไม
มันจะนับบางอันนั่นเอง
เอออย่างนาโนโพลิเมอร์มันก็บอกเอาไหมล่ะสามสิบห้าคนแรกของโรงเรียนบดินทร์มีไหมล่ะ
อ่าอ่าใช่
ใครจะไปล่ะสามสิบห้าคนแรกฉันก็ไปหมอกับทันตะก่อนเว้ย
ต้องเอาใบรับรองโรงเรียนด้วย
ไม่ไปหรอก ใช่ไหม
มันมีเงื่อนไขละเอียดเยอะมากเลยต้องไปดู
มันก็ต้องว่ากันไปเรื่อยๆไป จะมีอะไรครับตรงนี้
ต้องไปดูฮะ
ครับ
พี่ถามพี่
ครั้งที่หนึ่งสอบตุลาหมายถึงว่าอะไรฮะ
พี่เนี่ย เรื่องวิศวะ แต่ว่ามันมีแต่ละอันต้องมีสองและสอง
ของของเกษตรใช่ไหม เกษตรนี่ตรงนี่ เขาน่าจะใช้แพทสอง
ไม่ใช่ช่วย
จุฬาตรงเดิมใช้แพทหนึ่ง
ดูทางเรื่องแลบ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่วิศวะทั้งหมดนะครับตอนนี้ยกเว้นจุฬาเลยนะครับสองกับสาม
อ่ามันเป็นแชท มันจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง
สองกับสาม
อ่าช่วย
ตรงใช้สองแต่ถ้าเป็นตรงจุฬาตรงจุฬาใช้หนึ่งครับ
ตรวจเลือด
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาจะจะสอบต้องสามแพท
คือ คือจริงๆอ่ะถ้าคนเข้าวิศวะเนี่ยผมบอกได้เลยคือสอบ
จะจะเข้า
เป็นเจ้าของธุรกิจ
หนึ่งสองสามเลย
ครับต้องสามแพท
แล้วก็สอบแกด
ถ้ามีตังค์ให้มันบอกมึงเรียนเลยแล้วเดี๋ยวออกมา
ไม่ไม่ไม่
ให้มึง
ส่วนใหญ่เลยครับเป็นสองกับสามครับ
จุฬาปีนี้มันก็ไม่รู้จะสอบแพทหนึ่งไปทำไมเพราะว่าเราเข้าไม่ได้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้ใช้
แล้วก็วิ่งหางานตามโรงพยาบาล
แล้วส่วนใหญ่ของที่แต่ละที่เนี่ยเขาก็ใช้แพทสองเป็นหลักอยู่แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยง่ายถ้ามีนายสิ่ง
ใช่
เออแล้วก็ผมบอกนิดนึงสำหรับ
สิ่งชีวะ
เอาเอาทุนที่พ่อให้เด็ก
เกษตรเนี่ยนะ
เด็กมันกลัวไง
เกษตรเนี่ยเขาใช้
สามสามตัวในในข้อสอบ
เขาใช้เขาแปลงคะแนนดิบจากเราเป็นคะแนนมาตรฐานนะ สำหรับเกษตร แต่ถ้าเป็นตรงที่อื่นเนี่ยเขาเอาคะแนนที่ออกมาเท่าไหร่เท่านั้นแหละไปใช้
เอาเท่านั้น
ความหมายผมก็คือว่าแต่ละครั้งที่เราสอบแกดแพดเนี่ย ความยากง่ายของข้อสอบไม่เท่ากัน ในเมื่อความยากง่ายข้อสอบไม่เท่ากันเราต้อง convert คะแนน ไปเข้าสูตร เพื่อจะออกมาเป็นคะแนนมาตรฐาน แต่ของเกษตรใช้คะแนนมาตรฐานมาใช้ในการคิดคำนวณ แต่ถ้าเป็นของที่อื่นผมไม่เคยมีสถาบันไหนใช้คะแนนมาตรฐานเลย
เอาดิบ
ใช้คะแนนดิบที่ออกมาแต่ละครั้งนั่นนะเอาสูงสุดไปใช้ เท่านั้นเองแม้กระทั่ง admission ก็ยังใช้คะแนนดิบ ไม่เคยใช้คะแนนมาตรฐาน
เทคนิคการแพทย์ครับ เทคนิคการแพทย์
เทคนิคการแพทย์จะเรียนจริงหรือเปล่า
ก็
ผมบอกได้เลยนะ สายวิทย์แพทย์เนี่ย คนที่เรียนเภสัชและเทคนิคการแพทย์เนี่ยรวมไปถึงสัตวแพทย์เนี่ย ที่เดินเข้าไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์
จริงจริงอึดด้วย
ไม่มีหรอกในกรุงเทพใครจะไปเรียน
ไม่เอา
ไปเด็กต่างจังหวัดทั้งนั้นเพราะเขารู้ว่าหนึ่งเขาจบมาแล้วเขามีเงินเดือนกินแน่นอนสองเขารู้อยู่แล้วว่าทางบ้านเขาต้องการเงิน
มีงานทำ อืม
แล้วคนที่จบใหม่ๆผมบอกได้เลยอยู่เวรอะไรนิดหน่อยเนี่ยสามหมื่นนะครับ
สองหมื่น
สามหมื่น
สองหมื่นอัพ
สามหมื่นนะครับ
เงินเดือนสองหมื่นแล้วค่าเดิมแรง
สามหมื่นนะครับคนที่เป็นพยาบาลน่ะอย่าไปดูถูกนะ
จริงอึด
แต่ว่าคนเด็กกรุงเทพไม่มีใครเอาหรอกพยาบาลเนี่ยถึงบอกว่าต่างกับพวกเภสัชพวกเทคนิคการแพทย์เทคนิคการแพทย์จริงๆเลยเนี่ยบอกได้เลยหรือสหเวชศาสตร์เนี่ยแบ่งเป็น major หลักๆก็คือหนึ่งก็คือเทคนิคการแพทย์สองก็คือเรื่องของรังสีเทคนิครังสีเทคนิคก็คือฟิล์มเอ็กซเรย์ นะครับสามเนี่ยบางที่อาจจะแยกออกไปเป็นกายภาพบำบัด แล้วแต่เด็กเนี่ยว่าอยากจะเรียนหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเรียนศิริระของอาจารย์ใหญ่นิดหน่อย นะครับแล้วก็ไปเมตาม major ของแต่ละคนจบมาถามว่ามีงานทำไหมผมว่า ถ้าไม่เลือกงานไม่ตกงาน นะครับเอ่ออาจจะทำงานราชการก็ได้ถ้าจะไป ถ้าจะไปไปลักษณะของงานเอกชนส่วนใหญ่ก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาล นะครับอยู่ในห้องแลบเป็นหลัก วิเคราะห์ไป ตามสูตรอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร แล้วส่วนใหญ่ที่เด็กที่เรียนผมก็ว่ามันก็เด็กต่างจังหวัดอีกแหละเทคนิคเทคนิคการแพทย์เนี่ยแหละ มันก็น้อยแหละที่จะเรียนบางคนไปแพทย์แผนไทยประยุกต์ ลงไปอีกเลยหนักเข้าไปอีกไปสปา ไปนวดเลยแต่นี้เอาหนักเข้าไปเลย
สบายเรียนที่ไหน
เออไปเรียนแบบลักษณะอย่างนั้นไปเลยแพทย์แผนไทยไปเลยแพทย์แผนไทยก็จะมีที่ศิริราชก็มี ที่รามาก็มีนะครับก็จะมีแพทย์แผนไทยด้วยอันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วเด็กบางคนเขาก็ชอบเหมือนกัน แต่พยาบาลผมดูแล้วประเด็นรุ่นหนึ่งก็ไม่เกินห้าคนหรอกที่จะเรียน ก็น้อยมากที่จะไปเรียนนะครับ มาถามว่าดีไหมดีนะเทคนิคการแพทย์ ถ้าไม่เลือกอะไรจบมาก็มีงานทำ
เงินเดือนดีไหมฮะ
เงินเดือนก็ใช้ได้แต่ทำไมไม่เรียนเภสัชอ่ะ
มันไม่เอาครับ
ไม่ไหวคะแนนมันสูง
มันไม่เอาครับ
เภสัชเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อถามว่าดีไหมผมว่าดีมากนะ
อ้าวร้านขายยาก็เยอะมากนะ
ดีมากไม่จำเป็นนะครับคนมันเกิดขึ้นเยอะไม่ต้องห่วงมันขายได้และ
เข้าอย่าเล่า
ปรุงยาไง
nature
ไอเดียผม
nature คนไทยเป็นอะไรเนี่ยไม่สนใจครับไปร้านขายยาก่อนอันดับหนึ่ง
จะเปิดร้านให้ลูกอ่ะ
แล้วเราบ้านเรายังไม่มีกฎหมายประเภทหมอต้อง recommend มาให้ซื้อยา
ผมไม่ขายยาจะขายเครื่องสำอาง
เพราะฉะนั้นร้านขายยายังไงมันก็อยู่ได้
เขาเรียกเขาเรียกเวชสำอางเนี่ย
มันอยู่ได้จริง
มันอยู่ได้แน่ๆอยู่แล้วแล้วเราเรียนหกปี เรียนเภสัชหกปีใช้ทุนสองปี
เชื่อก็ได้
ไปเปิดร้านขายยาผมว่า work นะ work นะ
ไม่ว่าครับ
คะแนนไงครับ
คะแนนก็สองหมื่นกว่า แน่ๆทุกสถาบันแต่ถ้าเราไม่มาก็นู่นเลยเภสัชมหาสารคาม มสารคาม
ได้ภาษาด้วย
มมหาสารคามได้ภาษาว่าวลาวมาโลด
ได้ภาษาได้ด้วย
สงขลาล่ะคะ สงขลาคะแนนสูงไหมคะ
เออสาด้วย
สงขลาสงขลาคือเภสัชเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสองหมื่นหนึ่งอย่างต่ำต้องสองหมื่นหนึ่งแน่นอน ไม่มีต่ำกว่านี้ มาแน่ๆสองหมื่นหนึ่ง
เทคนิคการแพทย์เท่าไหร่ครับคะแนน
เทคนิคการแพทย์ประมาณสองหมื่นแน่ๆ
ต่างกันไม่มากเลยนะ
แต่นี่ ก็ต่างกันไม่มากไงมันก็อยู่ที่เราเลือกไงเราจะเลือกอะไร แต่เภสัชเนี่ยผมเน้นนิดหนึ่งว่าลูกเราต้องชอบเคมีนะ
เลือกเลือกง่าย รู้ป่ะ เลือกตอนไหน
เพราะมันเรียนเคมีตะพึดเลยมันท่องยาอย่างเดียวเลยอ่ะ
ตอนคะแนนออก เลือกโคตรง่าย
จริงอ่ะ
ตอนนี้เภสัชนี่มันจะมีอยู่สองสองเอ่อสอง major ก็คือเภสัชศาสตร์กับบริบาลเภสัช
จริง ตอน คะแนนออกมา หนึ่งหมื่นเก้า
ก็แล้วแต่จะเลือก
เจ็ดร้อย
อันนี้ใช้แผ่นอะไร
มันจะเลือกอะไร
เภสัชนี่เอ่อใช้
ทำไมมันไม่ทำสองหมื่นวะ
แพทสองครับ
ตัวเดียวเหรอคะ
ใช้แพทสองตัวเดียวแพทหนึ่งไม่เอาแล้วใช้ แกด ใช้ แกด เภสัชใช้ แกด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช้แพทสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นพยาบาลกับทันตะกลับกันใช้ แกด อยู่สามสิบใช้แพทสองอยู่ยี่สิบ
ถ้าวิศวะล่ะคะ
วิศวะใช้ แกด อยู่สิบห้าใช้แพทสองอยู่สิบห้าใช้แพทสามอยู่ยี่สิบ
เทคนิคการแพทย์
ถ้าเป็นสถาปัตย์ใช้แพท ใช้ แกด อยู่สิบใช้แพทสี่อยู่สี่สิบ
เทคนิคการแพทย์ใช้เหมือนเทคนิคเภสัช
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาใหม่หมดเลยพี่เอาใหม่หมด
สถาปัตย์นี่นะฮะใช้ แกด อยู่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้แพทสี่ในความถนัดทางด้านสถาปัตย์อยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต้องไป
เพราะค่ะอย่างคนที่เรียนสถาปัตย์ไม่จำเป็นต้องจบวิทย์คณิตก็ได้
เออคืออย่างนี้
อย่างบางบาง
คือคืออย่างนี้บางบางคณะของสถาปัตย์เนี่ยเขาไม่ได้มายเลย เขามาอย่างเดียวว่าเออ คุณเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มากี่หน่วยกิต เขาอาจจะมีข้อกำหนดต้องไปดูแต่ละสถาบันไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าคนที่เรียนสายศิลป์และจะเรียนสถาปัตย์อ่ะผมดูแล้วนะมันมันลำบากนะเพราะว่า
อย่างศิลป์คำนวณ
เอ่อเพราะว่ามันจะมีวิชาคำนวณในการเรียนสถาปัตย์ด้วย ซึ่งถ้าเราห่างเหินมาไกลแล้วเนี่ยเวลาเรากลับไปเราต้องไปฟื้นใหม่พอพอสมควร
อย่างถ้าศิลป์คำนวณอาจจะพอไป
ได้ได้เอ้ยศิลปภาษานี่ผมไม่แนะนำเลย ไม่แนะนำให้ไปเลยเพราะว่ามันมาคนละแนวแล้วมันไปคนละแนวแล้ว นะครับ มันก็ดูอันนี้อันนี้ไปดูได้นะครับไอตัวไอเนี้ยไปเข้าไปดูในไอที่ผมบอกเนี่ยไอที่เวทน้ำหนักเนี่ย ซี ยู เอ เอส เหมือนกันก็ไปเข้าดูได้เวทน้ำหนัก ซี ยู เอ เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ เข้าไปดูในนี้ได้เหมือนกันเวทน้ำหนักของทุกคณะนะครับ คณะหลักๆ
สทศพี่ search Google ก็ได้ใส่สทศเข้าไปก็มา
สัตวแพทย์ สัตวแพทย์เนี่ยนะครับก็
สทศ
ตอนนี้เนี่ยนะครับ มีอยู่
เข้าไปใน Google แล้วไป
ประมาณแปด
search สทศ
หลักๆนะแบบหลักๆเนี่ยประมาณแปดเก้าสถาบันหลักๆแต่สัตวแพทย์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเวลาเนี้ยมันเข้าไปอยู่ในราชมงคลด้วย
แล้วก็ขึ้นมาอันเดียวกัน
ราชมงคลสอนสัตวแพทย์นะครับ
ราชมงคลเขาเปิดตรงๆเลยป่ะพี่
ไม่ใช่
ต้องเข้าไปเอา
มันมีบางราชมงคลนะไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะแต่สถาปัตย์เนี่ยเกือบหมดสถาปัตย์มันเป็นอยู่ในคณะครุศาสตร์เทคโนโลยีอุตสาหกรรมอะไรมันแบบเนี้ย นะครับ